ตะขาบจิ๋วนะคะ ทำตะขาบจิ๋วของรถไถน้อย รถไถญี่ปุ่นนะคะ รถไถที่นำเข้าจากญี่ปุ่น ตัวนี้จากพี่น้องร้อยเอ็ดนะคะ สั่งทำตะขาบจิ๋ววง 50 เซนนะคะ อดใจรอสักครู่ พี่น้องร้อยเอ็ด <laughs> นะคะ กำลังเริ่มดำเนินการให้เด้อ งานช่วงนี้ก็เริ่มเข้ามาค่อนข้างที่จะหลาย เริ่มหลายนะคะ จะเข้าช่วงหน้านาแน่นะคะ งานก็สิเริ่มหลายขึ้นนะคะ พี่น้องอยากสั่งกะ ช่วงนี้สั่งได้นะ บ่ว่าสิเป็นของเต้หรือว่าวงล้อโตนะคะ ถ้าช่วงหน้านาจริงๆ นะคะ มันจะได้ทาโดน วง 50 เซน
บ่แม่น วง 44
วง 44 เซน
50 เซนปลายเล็บ
อ๋อ รวมปลายเล็บ 50 เซนนะคะ วง 44 ถ้ารวมปลายเล็บแล้วจะเป็น 50 ลูกค้าสั่งตะขาบจิ๋ว รวมเล็บ 50 เซนนะคะ วงที่ดัดไว้ รถกี่แรง รถเจ็ดแรงปะ
จักเจ็ดแรง
ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงขั้นตอนติดเล็บนะคะ
เดี๋ยว
เงินตราแลกเปลี่ยนพัฒนาอสังหาริมทรัพย์สหกรณ์ออมทรัพย์ไปจนถึงนู่นนะฮะอาบอบนวดในวงจรธุรกิจแบบนี้พร้อม
ค่ะก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับตะขาบจิ๋วของรถญี่ปุ่นนะคะ ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะสำหรับการสั่งทำล้อตะขาบจิ๋วผ่าศูนย์กลาง 50 เซนร่วมเล็บนะคะ พี่น้องสนใจก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะส่งแบบมาให้สร้างเพิ่นเฮ็ดให้ได้นะคะ ชอบสเปคแบบไหนสั่งทำกันเข้ามาได้เด้อนะคะค่ะก็จะได้ประมาณนี้สำหรับล้อตะขาบจิ๋วนะคะ ของคนเฝ้าไร่นะคะถ้าพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อ บ่ว่าสิเป็นทางเพจคนเฝ้าไร่ YouTube คนเฝ้าไร่ Facebook ฮ่องเต้คนเฝ้าไร่นะคะ ออกมาได้สวยงามเหลือพ่นสีแล้วก็ส่งลูกค้าเลยนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าติดตามกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ